สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับในช่วง Teach Me by Jaja K-me นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Jaja K-me ในวันนี้นะครับเราจะไปต่อกันในเรื่องของการอ่านชื่อนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น Nomenclature นะครับNomenclature นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วนะครับเราได้อ่านชื่อนะครับ เป็นสารประกอบพื้นฐานนะครับจำพวกที่ว่าเป็นสารประกอบไอออนิกนะครับ แล้วก็สารประกอบโควาเลนต์นะครับ แต่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอ่านชื่อกันในส่วนของสารประกอบที่ยากยิ่งขึ้น ก็คือเป็นเรื่องของสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น complex นะครับผม complex นะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งอย่างเป็นทางการว่า coordination นะครับ compound นะครับ คือสารประกอบ coordination นั่นเอง โอเคครับผม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงการอ่านชื่อนะครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงว่าสารประกอบ complex หรือ coordination compound ของเราเนี่ย มันมีอะไรเป็นองค์ประกอบข้างในบ้าง และมันต่างจากสารประกอบธรรมดายังไงนะครับ ตัว complex นะครับ หรือ coordination compound นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โดยทั่วไป เขาจะเกิดกับส่วนที่เป็น transition metal ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะ จะมี transition metal เป็นองค์ประกอบนะครับผม แล้วก็พันธะนะครับ ลักษณะของพันธะหรือ bonding ที่เกิดขึ้นเนี่ย ชื่อเขาก็บอกแล้วมันจะเกิดเป็นพันธะแบบ coordinate นะครับ coordinate bonding หรือพันธะ coordinate เป็นยังไงแล้วมันต่างจากไอ้พวกพันธะทั่วไปหรือพันธะ covalent ยังไงครับ coordinate covalent bond นะครับ ก็คือเป็นพันธะที่มีการ donate นะครับ เป็นการ donate เป็นการให้อิเล็กตรอนไปหาเขานะครับ A นะครับ donate ให้ B นะครับ คือให้คู่อิเล็กตรอนไปเลยนะครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นพันธะแบบ coordinate เนาะ ซึ่งความสำคัญนะครับ หรือข้อได้เปรียบของพันธะแบบ coordinate คือเขาเข้าไวออกไว มีการสลับตัวที่เข้ามาเกิดสารประกอบเนี่ยได้นะครับตลอดเวลานะครับ เช่นอันนี้นะครับจะเป็น C อย่างนี้นะครับเข้ามานะครับ สลับกับ A อย่างนี้นะครับได้นะครับ A ออก C เข้านะครับผมซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ การเกิด compound เนี่ยก็เป็นปกติคือมันเกิด2ส่วนนะครับ เป็นปกติเลยนะครับ ก็คือ anion กับ cation นั่นแหละนะครับให้ A เป็น cation เนาะ B เป็น anion นะครับ นี่คือโครงสร้างนะครับของ compound ปกตินะครับ แต่ความเป็น coordinate เนี่ยก็คือ A นะครับ ถ้าเขาเป็น complex มันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นอะตอมกลางนะครับ อะตอมกลางนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น transition metal นั่นแหละ แล้วก็จะมีส่วนรอบข้างนะครับ ที่เราเรียกว่า ligand นะครับผม อย่างเงี้ยนะครับ ligand นะครับ ligand คือนิยามง่ายๆคือเป็นอะตอมรอบข้างนะครับ ที่เรานิยามเขาว่าเป็น ligand เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะเนาะแต่ว่าเขามีความสามารถอย่างที่บอกว่าเขาเป็น coordinate bonding เขาก็จะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อาจจะมีการสับกับสารละลายก็ยังได้เลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ B นะครับก็อาจจะเป็น complex ก็ได้นะครับ หรือเป็น complex นะครับก็ได้นะครับ มีประจุบวก มีประจุลบเนาะหรือ B จะเป็นไอออนธรรมดาก็ได้ เช่นคลอไรด์ A จะเป็นไอออนธรรมดาก็ได้นะครับนะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสเนาะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราจะอ่านชื่อสารประกอบจำพวก coordination compound หรือ complex นะครับ ต้องอ่านยังไงนะครับ มาเลย กฎของการอ่านชื่อสารประกอบ complex นะครับ อันแรก กฎข้อที่ 0 นะครับ ข้อที่ 0 ยังไม่เริ่มข้อที่ 1 ข้อที่ 0 ก่อน เราจะต้องอ่านชื่อเหมือนกับสารประกอบไอออนิกนะครับ คืออ่านตัวแคตไอออนนะครับ ก่อนแอนไอออนเสมอนะครับ ถ้ามันมี 2 ส่วนนะครับ A กับ B ให้อ่าน A หมายถึงแคตไอออนนะ ก็คือประจุบวกไอออนบวกก่อนนะครับ แล้วค่อยอ่านที่แอนไอออน ไม่ว่าแคตไอออนมันจะเป็น complex หรือมันไม่เป็น complex ก็ต้องอ่านแคตไอออนก่อนนะครับ จะต้องเรียงแบบนี้เสมอนะ ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องอ่านแคตไอออนก่อน เรามาไล่รายละเอียดข้างในกันนะครับผม ตัวข้างในนะครับ อันที่1นะครับ ถ้ามันเป็น complex เนาะ ถ้ามันเป็น complex ให้อ่าน ligand ก่อนอะตอมกลางนะครับ อ่าน ligand ก่อน central atom โอเค central atom นะทีนี้ไอการอ่าน ligand ก่อน central atom เนี่ย เราต้องมาเข้าใจก่อนว่า ligand นะครับ มันมีกี่ประเภทนะครับ ligand นะครับ แบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือเป็น neutral นะครับ negative Positive ligand นะครับ มีทั้ง neutral นะครับ negative นะครับ แล้วก็ positive นะครับ neutral คืออะไร neutral ก็คือเป็น ligand ที่มีคุณสมบัติเป็นกลางนั่นเองนะครับ เช่นอะไรเอ่ย เช่น เอาที่เจอง่ายคือ NH3 นะครับH2O นะครับผม ใครเอ่ย เอทิลีนไดเอมีนนะครับ เราเรียกว่า EN เนาะ จะเป็นสารหน้าตาสารประกอบยาวๆ CH2 CH2 นะครับ NH2 อย่างนี้นะครับ เป็น EN เนาะ ย่อได้ว่า EN นะครับ แล้วก็เป็น CO นะครับผม ได้นะครับผม CO คือคาร์บอนมอนอกไซด์นี่นะครับ NO ไนโตรนะครับ สามารถนะครับ อันต่อไปนะฮะ นอกจากจะเป็น neutral นะครับ ถ้าเป็น negative นะครับ negative ก็คือ เป็นประจุลบ เป็นประจุลบเนี่ยก็ พบได้ทั่วไปนะครับ คลอไรด์ก็ได้นะครับฟลูออไรด์ก็ได้นะครับไซยาไนด์นะครับผมไฮดรอกไซด์นะครับ เป็นต้น นะครับ เพราะที่มีประจุลบทั้งหลายนะครับผม ถ้าเป็น positive ประจุบวก ถ้าเป็นประจุบวกเป็นใครได้บ้างเอ่ยประจุบวก ประจุบวกนี่อาจจะเจอ ยากหน่อยนะครับผม อาจจะเป็นพวก NH4 บวก แต่มันไม่ค่อยเจอหรอกครับผม แล้วก็ อันนี้ ถือว่าเป็น rare แล้วกันนะฮะไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่เจอแค่ neutral ครับ negative นะครับ ก็ อันต่อไปนะครับ ก็เวลาเราอ่าน ligand นะครับ เราพูดถึงเรื่อง ligand แล้วเนาะ ligand เนี่ยเวลาอ่านนะครับเขาจะมีลำดับของเขานะครับ เวลาเราอ่าน ligand เนี่ยให้อ่านเรียงตั้งแต่ neutral นะครับ ให้อ่าน ligand ที่เป็น neutral ก่อน นะครับ ตามด้วย negative นะครับ แล้วก็ positive ligand นะครับ อันนี้คือตัว ligand เนาะ แต่ถ้า มันมี neutral หรือ negative 2 ชนิดพร้อมกันล่ะ เช่น มันมี neutral เป็น H2O กับ NH3 อย่างเงี้ยครับผม ถ้าอันไหนที่มี ligand ประเภทเดียวกันนะครับ ให้ เรียงตาม alphabet นะครับผม ก็คือเรียงตามตัวอักษรนะครับ A ถึง Z เลยนะครับ ซึ่งตามชื่อที่เขาอ่านนะ ไม่ใช่ว่า H2O เราอ่าน water หรือ H2O เรียงตามนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเรียงตามชื่อเขานะครับ อย่าง H2O นะครับ เดี๋ยวจะสอนต่อไปว่าเขาอ่านว่า aqua นะครับ แล้วก็ NH3 เนี่ยคือ amine นะครับ เป็นต้นนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ3นะครับ Ligand นะครับมีหลายชนิดนะครับนอกจากจะเป็น neutral negative positive นะครับ เราสามารถแบ่งเขาตามการ coordinate นะครับว่า coordinate ได้ กี่ตัวนะครับซึ่ง มันจะมีลักษณะ 2 อย่างนะครับคือเป็น monodentate นะครับคือจับ ตัวเดียวนะครับกับ polydentate นะครับ monodentate นะครับก็คือโดยทั่วไปปกตินะครับเช่น NH3 H2O นะครับพวกนี้นะครับ มันจะสามารถ ให้อิเล็กตรอนได้ฝั่งเดียวเนาะแต่ถ้าอย่างเอทิลีนไดเอมีนอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเรียกเขาว่าเป็น bidentate นะครับหรือว่าเป็น polydentate คือสามารถจับได้มากกว่า1ฝั่งนะครับผม ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันมีความสำคัญอะไรความสำคัญคือ เวลามันมีมากกว่า1ตัวนะครับเช่นเรามี NH3 เนี่ยสัก3ตัวนะครับเราจะต้องใส่ prefix นะครับผมเรื่องของ prefix นะครับตัว prefix นะครับตัวถ้าเป็น monodentate นะครับ ก็ นับเลขปกตินะครับก็คือนับ เริ่มตั้งแต่ตัวที่2นะครับ di นะครับ3ก็เป็น tri ตัว4เป็น tetra นะครับปกติ ตามภาษากรีกนะครับแต่ถ้าว่าเป็น polydentate นะฮะ polydentate เนี่ยก็จะเริ่ม mono นะครับตัวที่2นะครับเป็น bis นะครับ ตัวที่3เป็น tris นะครับถ้ามี4แขนก็เป็น tetrakis นะครับโอเค5แขนกับ6แขนก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะเจอน้อยนะฮะปกติเจอ2แขน3แขน4แขนเนี่ยแหละครับเป็นปกติที่ ทุกคนจะได้พบเจอนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ ตัวที่ เป็นไอออนนะครับ Ligand นะครับที่เป็นไอออนนะครับปกติแล้วนะครับเราจะลงท้ายนะฮะตัว ligand แต่ละตัวเนี่ย suffix เนาะ suffix ถ้าเป็นแอนไอออนเนี่ยง่ายมากสำหรับแอนไอออนนะ แอนไอออนนะครับมันจะลงท้ายด้วย O นะครับ O เลยเช่น chloro นะครับ คลอไรด์เนี่ยก็เป็น chloro นะครับ fluoro นะครับ cyano นะครับ hydroxo นะครับ ถ้ามีแบบ double bond O ก็ oxo อย่างเงี้ยนะครับได้หมดนะครับผมลงท้ายด้วย O นะครับ ส่วนไอตัวที่เป็น neutral นะครับมันจะมีบางตัวที่มันมีชื่อประหลาดนะครับผม neutral ปกติจะอ่านชื่อมันเองนะฮะเช่นเอทิลีนไดเอมีนนะครับแต่ว่า ถ้าอย่าง NH3 นะครับแอมโมเนียหรือว่า H2O เนี่ย H2O นะครับเราจะใช้ศัพท์คำว่า aqua นะครับที่แปลว่าน้ำนะครับแล้วก็ถ้าเป็น NH3 เนี่ย เราใช้ แอมมีนนะครับ แอมมีน นะครับผมสำหรับตัว suffix ของเขาเนาะ โอเค แล้วก็ ข้อต่อไปนะครับข้อที่5นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะมันจะไปอยู่ที่ ligand ซะเยอะนะครับถ้าอ่าน ligand เป็นเนี่ยก็จบละ ข้อที่5นะครับเราพูดถึง central atom กันบ้างดีกว่านะครับ central atom นะครับ โดยปกติแล้วนะครับตัว central atom เนี่ยก็จะเป็น transition metal เนาะเพราะฉะนั้น central atom เนี่ยอ่านชื่อปกตินะครับในฐานะที่มันเป็นอยู่ในโซนของแคตไอออนนะ โซน cation zone นะครับก็คือถ้าเราแบ่งโซนปั๊บนะครับเขาอยู่โซน แคตไอออนนะครับโซน A นะครับ central atom นะครับในโซน A นะครับก็คือ ตัว metal ตัวเนี้ยนะครับให้อ่านชื่อปกตินะครับ เป็นภาษาที่เรารู้กันเช่นเหล็กคือ iron นะครับผม Cu นะครับคือ copper นะครับผม เป็น normal เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ใน anion zone anion zone นะครับเราจะขอให้ เป็นสีเขียวนะ เราจะขอให้ตัว metal นะครับอ่านเป็นชื่อภาษาละตินนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย ate นะครับผม เป็น Latin name นะ ตัวที่จะมีปัญหา หรือตัวที่เราจะ ไม่ค่อยคุ้นชินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Latin name มีใครบ้างครับเช่น นะครับเช่น เอาง่ายๆก่อน เหล็กนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้า นะถ้าอยู่ในแคตไอออนนะครับตอนนี้เราจะอ่านว่า สีฟ้านะ iron นะครับ ชื่อปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนะครับเป็น Latin name อยู่ในโซนไอออนลบเนาะเราจะอ่านคำว่าเป็น ferrate นะครับ ศัพท์ภาษาละตินของเหล็กคือ ferric นะครับเพราะฉะนั้นพอมันเปลี่ยนไปนี้ก็คือ ferrate นะครับโอเค แล้วก็อย่างตัวที่เราเจอเยอะนะครับเช่น AU นะครับน่าจะบางคนอาจจะคุ้นชินเนาะ AU เนี่ยก็คือทองนะครับ ถ้าอยู่ในโซนแคตไอออนอ่านว่า gold ปกติ ถ้าเป็นไอออนก็คือ aurate นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวมันเองนะครับสามารถมีได้มากกว่า1 oxidation นะครับ มากกว่า1 oxidation นะ ขยับไปนิดนึง มีมากกว่า 1 oxidation state นะครับ ต้องใส่เลขโรมันด้วยนะครับ วงเล็บไว้นะฮะ1 2 3 นะครับ จะได้บอกตัว oxidation state ของเขาว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ state ไหนนะครับผม โอเค กฎก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ข้อนี่แหละครับผม อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะฮะ พอหอมปากหอมคอกันนิดนึงดีกว่า ตัวอย่างนะครับ เช่น ตัวนี้เลย โอเค นี่นะครับหน้าตาของไอออนหรือสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ หรือ coordination compound ของเราเนาะ ขั้นแรกนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไอตัววงเล็บใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าเป็น complex นะครับแต่ตามกฎข้อที่0เราว่าไงเอ่ย กฎข้อที่0นะครับ ให้เราหาแดนบวกกับแดนลบให้เจอนะครับ ตรงนี้คือ cation zone เนาะ นี่คือ anion zone นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับ cation zone มันเป็น complex เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านนะครับเราก็ต้องเริ่มอ่านจาก cation zone เนาะเริ่มไงเอ่ย กฎข้อที่0อ่าน cation ก่อนเนาะ กฎข้อที่1ต้องอ่าน ligand นะครับ ก่อน complex เสมอนะครับ เพราะเราจะอ่าน ligand นะครับ ซึ่ง ligand นะครับมี2แบบก็คือ NH3 นะครับ NH3 นะครับกับ H2O นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งไล่กันว่า NH3 กับ H2O ใครมาก่อนมาหลังนะครับ NH3 ชื่อว่าแอมมีนนะครับ H2O คือ aqua นะครับ A เหมือนกันเนาะไล่ตัวต่อไปนะครับ M N O P Q เพราะฉะนั้นแอมมีนขึ้นก่อนนะครับแอมมีนมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็จะไล่มาเป็นอะไรเอ่ย ไตรนะ ใช้ไตรใช้ tetra ใช้ไตรหรือว่าใช้ tris ไตรนะครับ เพราะว่าเขาเป็น monodentate เนาะไตรแอมมีนนะครับ ไตร aqua หมดยัง ligand หมดแล้วอ่าน metal คือ โครเมียม นะครับอ่านปกตินะครับไม่มีการลงท้ายด้วย A นะครับโครเมียมมีออกซิเดชันเท่าไหร่ มีออกซิเดชันมากกว่า1ค่าหรือเปล่าแน่นอน3บวก6บวกเขาทำได้นะครับเพราะนั้นโครเมียมจะต้องใส่ oxidation state นะครับซึ่ง state ของตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก้อนประจุบวกตัวนี้นะครับเป็นประจุ3บวกนะครับเพราะว่าตัวข้างหลังเป็นคลอไรด์3ลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นโครเมียม3แน่นอน นะครับ หมดยัง แดนบวกหมดแล้วนะครับถ้าไม่มีแดนลบเราอ่านว่าไอออนพอมีแดนลบเราก็เว้นวรรคนะครับแล้วก็อ่านว่า คลอไรด์นะครับอันนี้อ่านชื่อปกตินะครับลงท้ายด้วย IDE นะครับผมก็คือเป็นไตรเอมีนไตรเอควาโครเมียม3คลอไรด์นะครับในของแดนบวกนะครับเราจะไม่มีการเว้นวรรคนะ ไม่เว้นวรรคนะครับเว้นวรรคอย่างเดียวคือเว้นวรรคเพื่อให้รู้ว่า ไอ้ฝั่งนี้นะครับเป็น cat ฝั่งนี้นะครับเป็น and นะครับผมโอเคเว้นวรรคระหว่างโซนเท่านั้นเอง โอเคเนาะ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้น่าจะ คุ้นชินแหละ หลายคนน่าจะคุ้นชินกันตัวนี้ โอเคตัวนี้นะครับ ง่ายมาก ทำอะไรกันก่อน เหมือนเดิมนะครับแบ่งโซนก่อนนะครับประจุบวกอยู่ตรงไหนประจุลบอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคเจอแล้วนะครับประจุบวกก็คือมี K นะครับอย่างเดียวที่เหลือเป็น วงเล็บใหญ่นะฮะเป็น complex ของตัวประจุลบโอเค วันนี้เราอ่านว่าไงครับประจุบวกง่ายมากก็คือ จับไปเลย โพแทสเซียม นะครับโพแทสเซียมปกติเลยถามว่ามันต้องแบบเตตระโพแทสเซียมไหมต้องไหมฮะ ไม่ต้องเนาะเพราะว่า มันเป็นสารประกอบไอออนิกนะครับมันขึ้นมา เป็น ลักษณะของแคทกับแอนเพราะนั้นตัวห้อยเนี่ยมันเป็นการดุลประจุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ ตัว prefix เหมือนกับตัว โควาเลนต์นะฮะตัวนี้นะ โพแทสเซียมนะครับแต่ว่าข้างหลังนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เริ่มจากอ่าน ligand ก่อนนะครับ ligand มีมากกว่า1แล้วก็อ่านไปนะครับเป็นอะไรเอ่ย เว้นวรรคนะเว้นวรรคเว้นวรรคนะครับเฮกซา ไซยา มันคือไซยาไนด์ใช่ไหม ไซยาโนนะครับผม ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วย เหล็กนะครับ เหล็ก เมื่อกี้อ่านว่าอะไร iron ปะไม่ใช่นะครับ iron อยู่ในแดนบวกเนาะ แดนลบต้องเป็น ferrate ferrate เท่าไหร่ ferrate เท่าไหร่ เมื่อกี้อันนี้นะฮะ อันนี้บวก4ใช่ไหม ไซยาไนด์ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ต้องเป็นลบ4นะครับ ลบ4เพราะฉะนั้นไซยาไนด์ติดลบนะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้จะเป็น บวก2เนาะ บวก2นะครับ โอเค ไซยาโนเฟอเรต2นะครับเราจะต้องใส่เลขละตินเอาไว้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยสำหรับตัวนี้ง่ายเนาะอ่ะ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะ ลากันไปในคลิปนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย เอาแล้ว อ่านยังไงล่ะเนี่ย โอเค อย่าลืมนะครับตัว en นะครับ คืออะไรเอ่ย en นะครับ โครงสร้างเต็มของเขานะครับ ก็คือ H2N นะครับ CH2 CH2 นะครับ NH2 นะครับ โอเค วันนี้แบ่งได้ไงเอ่ย แบ่งแดนก่อน แดนอยู่นี่นะครับ ก็คือประจุบวกนะครับ กับประจุลบนะครับ ตัวนี้ประจุบวกเป็น complex เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มอ่านที่ complex ก่อน complex นะครับ en คือ เอทิลีนนะครับ ไดเอมีน นะครับ ไม่เขียนเว้นนะ เอทิลีนไดเอมีนมีกี่ตัว มี3ตัวนะครับ ก็ใส่ไป ไตหรืออะไร เอทิลีนไดเอมีนจับได้มากกว่า1จุดนะครับ เขาเป็น polydentate เพราะฉะนั้นมันต้องใช้คำว่า tris นะครับ tris เอทิลีนไดเอมีนนะครับ ตามด้วย metal ion หรือ center atom ก็คือ โค บอลต์เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย โคบอลต์ตัวนี้ อันนี้นะครับก้อนนี้นะมันเป็น2ลบถูกปะอันนี้ลบ6เนาะ อันนี้บวก6นะครับ โคบอลต์มี2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวละบวก3ถูกปะ เขามีห้อย2เนาะ เป็นโคบอลต์3นะครับ แดนลบอ่ะ ซัล เฟต นะครับก็แค่นี้เองนะครับ ซึ่งไอตัวเลขห้อย2กับ3เนี่ยไม่อ่านนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นโซนคล้ายๆกับ ไอออนิกเนาะ โอเคครับผมก็ในวันนี้นะครับ ก็เราจะมาคุยกันใน เรื่อง ของ การอ่านชื่อของสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ ซึ่ง ก็ตามกฎนะครับมีประมาณ 5 ข้อแล้วอย่าลืมว่า ต้องดูประเภทของ ligand นะครับ ต้องดู metal ion เนาะว่าเขาอยู่ในแดนไหนนะครับ อันนี้คือสำคัญเนาะแล้วก็ ถ้ามีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถติดตามชมได้ในช่องของ Teach Me by Jaja K-me นะครับในวันนี้ผม Jaja K-me ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ครับ สวัสดีครับ